อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนการคูณและการหาเลขยกกำลังครั้งที่สามกันแล้วนะคะอ่าเหมือนเดิมนะคะเรียนดูในห้องเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนก็กลับมาดูคลิปอีกหนึ่งรอบนะคะ คลิปที่ครูจะสอนอีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะดูเลยลูก ข้อที่หนึ่งนะคะเพื่อไม่ให้แกเสียเวลานะ ดูเลยข้อที่หนึ่ง ขออนุญาตต่อเท่ากับตรงนี้นะคะ เพื่อจะ จะได้ไม่ เต็มเนาะ วิธีทำค่ะ ก่อนอันดับแรกที่นักเรียนจะทำถ้าเจอโจทย์แล้วนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาก่อนเลยว่า มันมีเลขชี้กำลังที่อยู่ด้านนอกวงเล็บบ้างไหมนะคะ เลขชี้กำลังที่อยู่ด้านนอกวงเล็บ ถ้ามีนะคะ ให้หาเลขชี้กำลังก่อนนะ วันนี้ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ อันดับแรกขั้นตอนที่หนึ่ง นะหนึ่ง หาเลขชี้กำลัง นอกวงเล็บ นะคะ นอกวงเล็บก่อน เมื่อถ้าหาชี้ชี้กำลังนอกวงเล็บเจอแล้ว ให้กับคูณเข้าไปเลยค่ะ นักเรียนก็คูณเข้าไป แต่ครูจะไฮไลท์ให้ว่าคูณกับสีอะไรเนาะ เราก็จับเลขชี้กำลังของเขาเนี่ยคูณเข้าไปข้างในนี่นะคะ คูณกับเลขชี้กำลังด้วยกันนะคะ คูณกับเลขชี้กำลังด้วยกัน ส่วนตัวไหนที่มันไม่มีเลขชี้กำลังนะคะ ก็ให้นักเรียนเติมเลขหนึ่งให้เขาไป แสดงว่าเขามีเลขชี้กำลังอยู่แล้วคือหนึ่งซึ่งเขาซ่อนไว้นะคะ นี่เช่น A นี้เป็นหนึ่ง B นี่คือเป็นหนึ่งนะคะ คือเขาซ่อนเลขชี้กำลังเข้าไว้นะ เราจะทำการคูณเข้าไปค่ะ คูณเลย ข้างบนก็จะได้เป็นวงเล็บแรกนะคะ วงเล็บแรกไม่มีหรอก ไม่มีเลขชี้กำลังข้างนอก แล้วก็คือตัวเดิมของเขา A กับ C กำลังสอง A กำลังสาม B กำลังหนึ่ง แล้ว C กำลังสองนะคะ คูณด้วยอีกหนึ่งวงเล็บฐานแปดค่ะ เราก็เอาเลขชี้กำลังคูณกับสองทั้งหมดเลย ลบสี่คูณลบสองได้แปดค่ะแปดนะคะ ต่อมา A ค่ะ A หนึ่งคูณลบสองก็ได้ลบสองค่ะ B ค่ะ ลบหนึ่งคูณลบสองได้สองค่ะ C ค่ะเจ็ดคูณลบสองได้ลบสิบสี่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือบรรทัดที่สองต่อมา นี่ข้างล่างค่ะลูก ฐานสองค่ะ ลบสองคูณสามได้ลบหกค่ะ ฐาน A ค่ะสี่คูณสามได้สิบสองค่ะ ฐาน B ค่ะ เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดค่ะ ฐาน C ค่ะ ลบสามคูณสามได้ลบเก้า นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง จากนั้นขั้นตอนที่สองค่ะ ขั้นตอนที่สองทำยังไง ขั้นตอนที่สองขอไฮไลท์ด้วยสีเหลืองนะคะ ขอไฮไลท์ด้วยสีเหลืองนะ ขั้นตอนที่สองให้เรียนดูฐานเขาค่ะ ว่าไอ้ฐานที่เป็นตัวเลขเนี่ยเขาเหมือนกันหรือยัง นี่ ถ้าฐานไม่เหมือนนะคะ ถ้าฐานไม่เหมือน อ่ะดูก่อนเดี๋ยวหัวคอก็เขียนได้ขอสีสีเหลืองเหมือนกันเนาะ สีส้มแล้วกันเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองถ้าสมมติว่า ให้นักเรียนดูฐานค่ะดูฐาน อ่าโทฐานดูฐานเขาถ้าฐานเขาไม่เหมือนก็เปลี่ยนฐานให้เหมือนนะคะเปลี่ยนฐาน ให้เหมือนกัน นี่คือขั้นตอนนะคะอันดับแรกนะคะหาเลขชี้กำลัง หาเลขชี้กำลัง นอกวงเล็บนี่สีเขียวนะคะส่วนอันที่สองไฮไลท์ครูไฮไลท์ไว้ทำไมเขาบอกให้ดูฐานค่ะเปลี่ยนฐานให้มันเหมือนกันก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเปลี่ยนฐานค่ะ อ่าเปลี่ยนฐานขอใส่เป็น สีเหลืองก็ได้เนาะจะได้เหมือนกันนะคะสี่ค่ะลูกสี่ค่ะนักเรียนดูตรงนี้นะคะสี่ เกิดจากสองคูณสองสี่ตัวเดียวคือสองยกกำลังสองแต่สี่ของเราไม่ได้มีตัวเดียวค่ะลูกนักเรียนดูสังเกตขออนุญาตใส่เป็นสีอะไรเดียว สีเขียวอ่ะ สีเขียวนะคะอ่ะสี่ของเราค่ะมีเลขที่กำลังคือสองค่ะใส่สองเข้าไปอ่ะใส่สองเข้าไปกลายเป็นสองกำลังสี่เอาสองคูณสองเป็นสี่นะคะจากนั้นยังไม่พอค่ะลูกยังไม่พอยังไม่หมดยังมีอีกหนึ่งตัวค่ะคือแปดค่ะ แปดเกิดจากสองคูณสองคูณสองเพราะนั้นไอ้แปดของเราก็คือสองกำลังสามค่ะแต่ว่าแปดของเราเขาก็ไม่ได้อยู่ตัวเดียวอีกเหมือนกันนะคะเขามีกำลังอีกแปดค่ะเราก็เอากำลังแปดไปใส่ทั้งสองด้านค่ะลูก เพราะนั้นจะได้สุดท้ายคือสอง แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ค่ะนี่คือการเปลี่ยนฐานนะคะเมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ตรงนี้อ่าเราจะมาใส่ตรงนี้ อ่าเท่ากับค่ะเท่ากับ อันนี้เป็นเท่ากับเลยนะครู sorry ครูไม่ได้เขียนโจทย์ตรงมาอีกบรรทัดนะคะไม่เป็นไรเนาะอ่ะเท่ากับค่ะ ครูจะเปลี่ยนฐานแล้วจากสี่กำลังสองเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นอะไรคะเป็นสองกำลังสี่ สองกำลังสี่ค่ะตัวเดิมเหมือนกันหมดเลยตัวอื่นเหมือนกันหมดเลยค่ะ b กำลังหนึ่งแล้ว c กำลังสองคูณกับสองกำลังสามขอโทษค่ะกำลังยี่สิบสี่ค่ะ a กำลังลบสอง b กำลังสองแล้ว c กำลังลบสิบสี่ค่ะ หารด้วยข้างล่างค่ะลูก สองกำลังลบหก a กำลังสิบสอง b กำลังยี่สิบเอ็ดแล้ว c กำลังลบเก้าซึ่งข้างล่างไม่เปลี่ยนนะคะเพราะเขาเป็นฐานสองแล้วเดี๋ยวขอลบตรงนี้เขียนใหม่ ให้สวยงามหน่อยนะคะมันดูอ่านไม่ออก อ่าโอเคค่ะอันนี้กำลังยี่สิบสี่นะคะ จากนั้นนักเรียนจะสังเกตได้ว่าเราเปลี่ยนฐานเรียบร้อยขั้นตอนที่สามทำอะไรขั้นตอนที่สามขอไฮไลท์ด้วยสี ฟ้าอ่าสีฟ้าค่ะขั้นตอนที่สามก็คือ เราจะดำเนินการคูณข้างบนค่ะคูณข้างบนนี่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  การคูณนะคะถ้าลักษณะเขาเกาะกลุ่มแบบนี้เจอคูณข้างบนก็คูณข้างบนก่อนถ้าเขาคูณอยู่ข้างล่างแล้วก็คูณข้างล่างก่อนนะคะอ่ะ ปกติแล้วนักเรียนดูนะคะลูกนี่ การที่วงเล็บติดกันแบบนี้แสดงว่าเขาทำอะไรกันอยู่คะเขาคูณกันอยู่ดังนั้นเราจะเอาเลขชี้กำลังฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาที่ฐานเหมือนกันมาบวกกันนะคะมาบวกกันนะคะนี่คือขั้นตอนที่สามเดี๋ยวเราไปเขียนขั้นตอนวางไว้ก่อนนะคะขั้นตอนที่สามก็คือนะคะ อ่าคูณ คูณเลขเลขเลขยกกำลังนะคะคูณเลขยกกำลัง ถ้ามันอยู่บนก็คูณข้างบนก่อนถ้าอยู่ล่างคูณข้างล่างก่อนและสุดท้ายเราถึงจะหารทีหลังนะคะกรณีถ้าเขาคูณกับหารปนกันแบบนี้เนาะ อ่ะต่อมาค่ะ เราจะคูณแล้วเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นสีดำ เท่ากับค่ะลบเท่ากับค่ะ อ่ะเท่ากับข้างบนค่ะฐานสองค่ะ สองเอาสี่บวกยี่สิบสี่ได้ยี่สิบแปดค่ะฐาน A ค่ะสามบวกลบสองได้หนึ่งค่ะ B ค่ะ B ฐาน B ค่ะหนึ่งบวกสองได้สามค่ะฐาน C ค่ะสองบวกลบสิบสี่ได้ลบสิบสองค่ะ ข้างล่างยังคงเหมือนเดิมค่ะยังไม่ทำอะไรเลยข้างล่างนะคะลอกไว้เหมือนเดิมทุกอย่าง อ่ะขออนุญาตต่อฝั่งนี้นะคะต่อฝั่งนี้นะ อ่ะสามอ่ะสามนี้นะคะก็คูณแล้วก็ คูณหรือหารนะคะ คูณหรือหารคูณหรือหารเลขยกกำลัง อ่ะคูณหรือหารเลขยกกำลังนะคะ ให้คูณก่อนนะคะถ้าเขาเกาะกลุ่มกันเราคูณก่อนแล้วถึงไปหารนะคะลูกอ่ะต่อไปค่ะเมื่อคูณเสร็จเป็นแบบนี้อันนี้คือเขาหารกันอยู่แต่เราจะเขียนใหม่ให้ชัดเจนนะคะเขียนใหม่ให้ชัดเจนตรงนี้กลายเป็น สองกำลังยี่สิบแปด A กำลังหนึ่ง B กำลังสาม C กำลังลบสิบสองหารด้วยสองกำลังลบหก A กำลังสิบสอง B กำลังยี่สิบเอ็ดแล้ว C กำลังลบเก้านะคะเมื่อเขาหารกันเหมือนเดิมค่ะลูกเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะจับเลขชี้กำลังด้านบนซ้ายอ่าด้านบนนะคะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาถ้าเขาคูณกันเราจะเอามาบวกแต่พอนี่เขาหารกันเอามาลบกันนะคะเอามาลบนะนี่เราจะเอามาลบกันเพราะเขาหารกันอยู่นะคะเราจะเอามาลบกันเท่ากับ นี่ ฐานสองมายี่สิบแปดลบลบหกลบชนลบเป็นบวกกลายเป็นยี่สิบแปดบวกหกเป็นสามสิบสี่ค่ะ A ค่ะหนึ่งลบสิบสองก็กลายเป็นลบสิบเอ็ดค่ะ B ค่ะสามลบยี่สิบเอ็ดก็กลายเป็นลบสิบแปดค่ะและ C ค่ะลบสิบสองลบลบเก้าลบชนลบเป็นบวกดังนั้นลบสิบสองบวกเก้าก็คือลบสามค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ สองยกกำลังสามสิบสี่ A กำลังลบสิบเอ็ด B กำลังลบสิบแปดแล้ว C กำลังลบสามค่ะงั้นข้อนี้ก็ตอบแบบนี้นะคะต่อมาไปข้อที่สองต่อเลยนะคะข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ อ่าข้อที่สอง วิธีทำ ครูไม่เขียนขั้นตอนให้แล้วน้องเมื่อกี้ขั้นตอนอยู่ในข้อที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนขั้นตอนในข้อที่หนึ่งกันใหม่นะคะลูก เท่ากับครูขออนุญาตต่อเท่ากับตรงนี้เนาะเพราะว่าพื้นที่ครูน้อยนะคะแล้วโจทย์อีกหนึ่งครั้งไม่พอแล้วนะคะ อ่ะขั้นตอนที่หนึ่งเมื่อกี้ครูบอกไปว่าให้เรียนพิจารณาซิว่ามีเลขชี้กำลังอยู่นอกวงเล็บไหมนะคะซึ่งจากขั้นตอนที่หนึ่งเห็นไหมคะหาเลขชี้กำลังนอกวงเล็บก่อนเราก็จับมาหาเลขชี้กำลังนอกวงเล็บของเราเจอแล้วสีเขียวสองตัวนี้เดี๋ยวเราจะดำเนินการคูณเข้าไปคูณเข้าไปกับตัวเลขที่เป็นสีฟ้าในวงเล็บของเขานะคะนักเรียนอย่าลืมว่า ตัว A เนี่ย A เนี่ยนะคะเขาว่ามีเลขชี้กำลังนั่นหมายความว่าเขาคือเลขหนึ่งซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะดำเนินการคูณเข้าไปเนาะก็จะได้ว่า ข้างบนค่ะ เจ็ดยกกำลังลบสองคูณสองเป็นลบสี่ค่ะ A ยกกำลังสี่คูณสองได้แปดค่ะ B ยกกำลังแปดคูณสองได้สิบหกค่ะและ C กำลังสองคูณสองคือสี่ ส่วนข้างล่างหรือข้างล่างนะคะ วงเล็บแรกค่ะลูกเขาไม่ได้คูณกับใครเลยก็คือตัวเดิมของเขานะคะ b กำลังศูนย์แล้ว c กำลังสองอีกวงเล็บหนึ่งคูณด้วยลบหนึ่งเข้าไปค่ะเจ็ด สามคูณลบหนึ่งก็เป็นลบสามค่ะ A สี่คูณลบหนึ่งก็เป็นลบสี่ค่ะ B สองคูณลบหนึ่งก็เป็นลบสองค่ะและ C ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งก็คือลบหนึ่งค่ะ นะอ่ะเราเขียนค่ะเขียนให้ครอบคลุมนะคะจากนั้นจากนั้นต่อด้วยบรรทัดต่อไป ขั้นตอนที่หนึ่งผ่านไปกลับไปดูซิขั้นตอนที่สองทำยังไงดูฐานค่ะเปลี่ยนฐานนั่นเองอ่าไปเปลี่ยนฐานกันค่ะนักเรียนจะเห็นว่าเขาก็ทำเหมือนเหมือนกันเนาะอ่าสีเหลืองเนาะเปลี่ยนฐานฐานอะไรคะเจ็ดอันนี้สี่สิบเก้าและอันนี้ก็เจ็ดแสดงว่าเราเปลี่ยนกี่ตัวลูกเปลี่ยนแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง เปลี่ยนแค่ตัวเดียวนะคะเปลี่ยนแค่ตัวเดียวอ่ะมาดูซิเราเปลี่ยนเลยเปลี่ยนฐานของเขานะคะนี่ใส่ใส่เป็นสีเหลืองแล้วกันเนาะอ๋อไม่ได้อยู่ข้างบนเดี๋ยวไม่เห็นขอเป็นสีแดง อ่ะนะคะ สี่สิบเก้าค่ะลูก สี่สิบเก้าก็คือเจ็ดคูณเจ็ดมันก็คือเจ็ดกำลังสองนั่นเองโชคดีมากเลย สี่สิบเก้า ของเราไม่มีเลขชี้กำลังแล้วเขาอยู่ตัวเดียวดังนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นเจ็ดกำลังสองตรงนี้เลยนะคะใส่แทนไปเลยนะนะบรรทัดนี้ครูก็เลยเปลี่ยนไว้ตรงนี้เลยนะคะไม่ได้เขียนข้างล่างให้อีกแล้วนะเป็นตรงนี้เลย ต่อมาค่ะบรรทัดต่อไปขั้นตอนต่อไปทำไงเราเปลี่ยนฐานเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงกลับไปดูซิเขาบอกว่าเมื่อเปลี่ยนฐานเรียบร้อยแล้วเราก็คูณเลขยกกำลังหรือหารได้เลยถ้าเจอคูณให้คูณก่อนนะคะอ่าโอเคค่ะ เขาคูณค่ะแต่เขาคูณข้างล่างอ่ะเราก็คูณข้างล่างก่อนนะลูกข้างบนแล้วก็ทิ้งเอาไว้เหมือนเดิมนะคะข้างบนก็เอาไว้เหมือนเดิมก่อนยังไม่ทำอะไรเดี๋ยวเราจะคูณข้างล่างก่อนนะคะข้างบนก็จะเป็นเจ็ดยกกำลังลบสี่ a กำลังแปด b กำลังสิบหกและ c กำลังสี่ส่วนข้างล่างค่ะข้างล่างเดี๋ยวเราจะคูณกันหลักการคูณค่ะเห็นไหมรู้ได้ไงคะว่าเขาคูณกันอยู่นักเรียนเห็นหรือเปล่าว่าวงเล็บมันติดกันตรงนี้เห็นไหมคะวงเล็บติดกันนี่นี่นี่ คือการคูณกันเราต้องเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเลขตรงไหนบ้างคะที่เอามาบวกกัน นี่ไงคะขอเป็นสีเขียวแล้วกันเนาะเลขชี้กำลังด้านบนนี่นะคะด้านบนนี่ที่ครูไฮไลท์นี่เอามาบวกกันฝั่งซ้ายบวกฝั่งขวาสี่สิบเก้าใช้เจ็ดกำลังสองแทนแล้วนะคะอ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบวกกันเลยนะคะ ฐานเจ็ดก่อนเลยค่ะฐานเจ็ดก่อนเลย สองบวกลบสามเป็นลบหนึ่งค่ะฐาน A ค่ะ สามบวกลบสี่ก็เป็นลบหนึ่งนะคะฐาน B ค่ะศูนย์บวกลบสองก็เป็นลบสองค่ะฐาน C ค่ะ สองบวกลบหนึ่งก็เป็นหนึ่งค่ะเรียบร้อยยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะเรามาเขียนเครื่องหมายหารให้มันชัดเจนก่อนนะคะจากบนล่างอันนี้อันนี้คือหารอยู่เขียนใหม่ชัดเจนกลายเป็นเจ็ดยกกำลังลบสี่ a กำลังแปด b กำลังสิบหกแล้ว c กำลังสี่หารด้วยเจ็ดยกกำลังลบหนึ่ง a กำลังลบหนึ่ง b กำลังลบสองแล้ว c กำลังหนึ่งนะคะในเมื่อเขาหารกันเราก็จะเอาเลขชี้กำลังของเขามา ลบกันนะคะอย่าลืมว่าเขาต้องเอามาลบกันนะคะขอใส่เป็นสีเขียวเหมือนตอนการคูณเนาะอ่าอ่านี่ไอ้สีเขียวฝั่งซ้ายลบสีเขียวฝั่งขวาที่ฐานเหมือนกันนะคะ อ่าขออนุญาตต่อฝั่งนี้เท่ากับ เจ็ดค่ะฐานเจ็ดมาลบสี่ลบลบหนึ่งค่ะลบสี่ลบลบหนึ่งนะคะก็จะเป็นลบสี่บวกหนึ่งก็คือลบสามนั่นเองต่อมา A ค่ะ แปดลบลบหนึ่งลบลบเป็นบวกก็เป็นแปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้าค่ะ B ค่ะสิบหกลบลบสองลบลบเป็นบวกสิบหกบวกสองก็เป็นสิบแปดค่ะ C ค่ะสี่ลบหนึ่ง สี่ลบหนึ่งได้สามค่ะลูกเพราะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ เจ็ดกำลังลบสาม a กำลังเก้า b กำลังสิบแปดแล้ว c กำลังสามนะคะโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเท่านี้นะต่อมาข้อที่สามค่ะข้อสุดท้ายของเรา ข้อที่สามนะคะขั้นตอนที่หนึ่งเหมือนเดิมทุกอย่างเลยขั้นตอนไม่ต่างกันเลยนะคะ ขอเขียนวิธีทำก่อนนะคะครูขออนุญาตต่อเท่ากับหลังวิธีทำเลยนะคะขั้นตอนที่หนึ่งจากข้อแรกบอกว่าให้หาเลขชี้กำลังนอกวงเล็บก่อนอ่ะมาดูซิเลขชี้กำลังนอกวงเล็บมีไหมนะคะมีค่ะมีนี่มีลบสองกับสามค่ะไม่ได้สังเกตลบสองลบสองเราสามารถคูณเข้าไปได้เลยแต่สามยังคูณไม่ได้นะคะลูกเพราะว่าสามเนี่ยเราต้องหาผลหารในวงเล็บให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะเอาสามคูณเข้าไปทีหลังนั้นเดี๋ยวจะเก็บสามไว้ทำเป็นอันสุดท้ายเดี๋ยวเราจะทำลบสองคูณเข้าไปก่อนนะคะ อ่ะต่อมาค่ะเราจะคูณลบสองเข้าไปแล้วคูณกับตรงไหนคะขออนุญาตใส่สีฟ้าไว้ให้ค่ะคูณกับข้างบนสีฟ้านี่นะคะ ข้างบนค่ะยังคงเหมือนเดิมไม่ทำอะไรเก้ากำลังสอง a กำลังสาม b กำลังลบสี่แล้ว c กำลังห้าส่วนข้างล่างคูณให้เสร็จค่ะเป็นสามยกกำลังสี่คูณลบสองเป็นลบแปดค่ะ a ค่ะ ลบหนึ่งคูณลบสองเป็นสองค่ะ b ค่ะสามคูณลบสองเป็นลบหกค่ะ c ค่ะลบสองคูณลบสองเป็นสี่ค่ะทั้งหมดยังคงยกกำลังสามที่ยังไม่ได้คูณเข้าไปนะคะที่ยังไม่ได้คูณเข้าไปนะ จากนั้นค่ะลูก บรรทัดต่อมาทำยังไงต่อเปลี่ยนฐานค่ะนี่ไง ขั้นตอนที่สองว่าให้ดูฐานค่ะมันก็ใช้ขั้นตอนเดียวกันหมดเลยดูฐานนะคะดูฐานอ่ะขอไฮไลท์ฐานสีเหลือง เห็นไหมเอ่ยสามตัวหนึ่งเก้าตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฐานเขาค่ะ ไปเปลี่ยนฐานเขากัน อ่าขอใช้เป็นสีนี้นะคะเก้าเกิดจากสามคูณสาม ฉะนั้นเก้าตัวเดียวก็คือสามกำลังสองกลับไปดูซิว่าเก้าของเรานั้นมีเลขชี้กำลังอยู่ไหมมีค่ะมันคือเลขสองนั่นเองเอาสองมาใส่ค่ะเอาสองมาใส่ก็จะกลายเป็นสามยกกำลังสี่เดี๋ยวเราจะใช้สามกำลังสี่แทนนะคะขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้เลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะคะตรงนี้กลายเป็นสามยกกำลังสี่แทนแล้วนะคะแทนเก้ากำลังสองเนาะต่อมาเดี๋ยวเราจะเขียนหารให้เรียบร้อยสำหรับในวงเล็บนี้นะคะ อ่าเปลี่ยนจากเศษส่วนให้เป็นเครื่องหมายหารให้ชัดเจนกลายเป็นสามกำลังสี่ a กำลังสาม b กำลังลบสี่แล้ว c กำลังห้าหารด้วย สามกำลังลบแปด a กำลังสอง b กำลังลบหกแล้ว c กำลังสี่ทั้งหมดยังคงยกกำลังสามนะคะอ่ะทำให้เรียบร้อยลูก เมื่อกี้นะคะขั้นตอนที่สามทำยังไงเมื่อกี้เราเปลี่ยนฐานใช่ไหมคะขั้นตอนที่สามทำยังไงก็คูณหรือหารได้เลยเมื่อกี้เราบอกแล้วนะคะก็กลับไปดูซิว่าเขาทำอะไรอยู่ในเมื่อเขาหารอยู่เราก็เอาเลขชี้กำลังของเขามาทำอะไรกันคะมาลบกันเอาตรงไหนลบกันบ้างก็เอาฝั่งซ้ายลบฝั่งขวาที่ฐานเหมือนกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มลบเลย ยังวงเล็บยังอยู่นะคะ เพราะเรายังไม่ยกกำลังสามเข้าไปนะ กลายเป็นสามยกกำลังสี่ลบลบแปดลบชนลบเป็นบวกสี่บวกแปดเป็นสิบสองค่ะ A ค่ะสามลบสอง สามลบสองเหลือหนึ่งค่ะ B ค่ะลบสี่ลบลบหกลบสี่ลบลบหกลบชนลบเป็นบวกลบสี่บวกหกได้สองค่ะ C ค่ะห้าลบสี่ ห้าลบสี่เหลือหนึ่งค่ะ ทั้งหมดยังคงยกกำลังสามอ่าขออนุญาตต่อฝั่งนี้ค่ะ เท่ากับ เราเอากำลังสามคูณเข้าไปนะคะกำลังสามนี่ที่อยู่นอกวงเล็บอันสุดท้ายนี่อันสุดท้ายนี่เรากำลังจะเอาเข้าไปแล้วนะคะ คูณกับสีฟ้าข้างในนะคะ คูณกับสีฟ้าข้างใน เท่ากับสามค่ะสิบสองคูณสามได้สามสิบหกค่ะฐาน A หนึ่งคูณสามได้สามฐาน B สองคูณสามได้หกฐาน C หนึ่งคูณสามได้สามเพราะนั้นคำตอบสุดท้ายในข้อนี้ก็คือสามยกกำลังสามสิบหก A กำลังสาม B กำลังหกแล้ว C กำลังสามนะคะตอบเท่านี้นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการทำนะคะให้นักเรียนจำขั้นตอนของเขาให้ได้นะคะจำขั้นตอนของเขาให้ได้ โอเคค่ะลูกงานในวันนี้ทำอะไรบ้าง นะคะอย่าลืมงานในวันนี้ เดี๋ยวขอซูมงานออกนิดนึง เห็นชัดไหมเอ่ยชัดเจนนะคะงานในวันนี้นะคะให้นักเรียน ลอกตัวอย่างทั้งสามข้อนี้นะคะส่งที่ไลน์ส่วนตัวครูเนาะอย่าลืมนะคะอันนี้ นักเรียนต้องทำนะคะลูกอ่าโอเคค่ะมีคะแนนให้ตามเกณฑ์นะจ๊ะ งั้นวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ